สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ นานอยู่นะตั้งแต่วันที่ หกที่เจ็ดนะครับตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ ก็ ยุ่งอยู่แต่กับรถเกี่ยวนะครับ เพราะว่าปีนี้มันสองคันเนาะมันก็เลย จะยากหน่อยนะครับ งานเริ่มหมดแล้วครับ ดูครับ เดี๋ยวให้ดูงานเนาะ เอ่อ ข้าวยืนตอนนี้ข้าวยืนทุ่งข้าวยืนหมดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ นี่บรรยากาศตอนเช้านะครับ แปดโมงเช้าครับ ก็อากาศดีครับ ก็เหลือเก็บข้าวล้มนะครับข้าวล้มน่าจะเหลืออีกประมาณ อ่าตอนนี้ที่ผมลง คลิปช็อตไปเมื่อวานนะครับนู่นครับตรงป้ายนะครับมาลงตอนสี่โมงเย็นครับได้เก้าไร่นะครับ นาแกยี่สิบเอ็ดไร่นะครับ สี่โมงเย็นขึ้นหนึ่งทุ่มนะครับได้เก้าไร่ก็ ก็เกี่ยวไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าง่ายอยู่เนาะ ก็เหลือประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าไร่นี่นะครับข้าวล้มนะครับ อยู่โซนนี้นะ ปีนี้ก็หมดจากข้าวล้มก็จะเหลือนาลอกนะครับ นาลอกก็ ประมาณ สิบกว่าไร่อ่ะสิบยี่สิบไร่ รถก็นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ โซ่ก็เริ่มหมดสภาพนะครับ ใบก็เริ่มงอเริ่มหักแล้วครับ คันนี้คันเก่านะครับ ดูครับขนาดเลี้ยวแค่นี้ยัง ปีนรูเลอร์แล้วครับ ก็คงจะไม่ตึงแล้วแหละ น่าจะปล่อยไปงี้นะครับมันเหลือไม่กี่ไร่ก็หมดแล้วครับ ก็เช้านี้ก็จะอัดจระบีครับ ปีนี้ข้าวลำใหญ่ครับข้าวลำใหญ่เกี่ยว เกี่ยวลำบากกว่าทุกปีอะ รู้สึกว่าจะเกี่ยวยากเลยแหละนะครับเพราะว่า ข้าวสวยครับ เขางามเลยพี่น้องมีแต่ภูเขางามๆนะครับ เออ นาสองตันโอ้ยนาสองนาสามไร่อ่ะ พี่น้องคิดดูนะครับนาสามไร่ได้ข้าวสองตันนะครับ แถวนี้นะครับ แถวเขตทุ่งบ้านบัวสูงนะครับ สามไร่ได้ตันหกตันเจ็ดอ่ะโอ้โหสุดยอด ขนาดของผมทำนาแบบไม่ได้ดูแลเท่าไหร่นะครับ ไร่เดียวได้เจ็ดร้อยกิโล เจ็ดร้อยกว่า ก็ผ่านอยู่นะครับ ปีนี้ก็ อันนี้ ไม่ได้คุยนะไอ้ปากนี่กินข้าวล้มดีนะครับปากผมไม่ค่อยติดนะครับ ส่วนมากจะหนักที่ตู้เนาะเวลากินข้าวยาวๆตู้จะหนักหน่อย แต่ถ้ากินข้าวยืนปกติก็ไม่เป็นไรนะ กินข้าวล้มก็เออมีบ้างนะครับมีมีอาการบ้าง เตะโซ่ข้างนี้ทำไมมันหย่อนแรงแท้ หย่อนคักเถอะพี่น้อง ไก่นะครับ ไก่อยู่บนต้นไม้นะครับ โอ้เหยียบถวยเข่าหมา เหนียวบัดตีนโหลดบาทนี่ ก็ดูอันนี้นาเจ๊กนะครับเขามีเขามีรถของเขาเอง นู่นครับงานผมอยู่ติดถนนดำนะครับ อีกประมาณห้าหกไร่นะก็ล้มเรียบแป่เหมือนกัน นอนสบายขากายห่างเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ายังจังลมคักลมเน่นะครับ ลมเขาง่ามอีกต่างหากนะ ปีนี้ข้าวหมดทุ่งเร็วครับ เอ่อ ที่ผ่านมานี่ ประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมถึงจะได้จอดรถนะครับยี่สิบแปดพฤศจิกา แต่ปีนี้นะครับเนี่ยวันนี้นี่วันที่ถ่ายคลิปนี่คือวันที่ยี่สิบพฤศจิกานะครับ ข้าวหมดแล้วครับ ข้าวเหลือแค่นิดหน่อยนะ ก็ รถแถวนี้ก็ไม่เยอะนะครับในทุ่งที่ผมลงนะครับ บางคนก็อาจจะว่าเยอะแต่ผมว่ามันไม่เยอะนะมันก็มีแต่รถเดิมๆแหละครับมันก็มีรถผม แล้วก็รถของ อ่ามีนายหน้า ในบ้านเนี่ยเอาสมคิดมาลงคันหนึ่งนะครับเออ รถผมก็มาสองคันทีแรก ช่วงต้นฤดูกาลมันลงมาสองคันครับพอมาได้ประมาณครึ่งฤดูกาลแถวนี้ก็ปล่อยคันเล็ก ไปหลังบ้านนะครับคันเล็กขึ้นเป็น เก็บที่หลังบ้านตอนนี้คันเล็กก็เก็บอยู่นู่นครับ ยังไม่มีเวลาไปถ่ายคันเล็กเลยก็วิ่งดีอยู่นะครับแต่ว่าความเร็วมันไม่สูงครับ ปีหน้าต้องทำทดเฟืองใหม่นะ แก้รอบวินปั๊มแล้วก็ยังเออก็ดีขึ้นแต่ว่ามัน ก็ยังว่าแหละครับมันเฟืองสิบเจ็ดนะครับตัวเดินสิบเฟืองสิบเจ็ดมันก็วิ่งได้แค่นั้นแหละครับ อันนี้ก็โอ้ยอุ้มใหญ่ ใส่หลง แบบไม่ได้ดูมา หลายรอบอยู่ แบบแบกสองตันสองตันสี่สองตันห้าออกมาเลย น่าสงสารตัวเดินนะครับตัวเดินเราเล็กนะครับปีหน้าเดี๋ยวตัดลงครับ เอาอุ้มแค่ตันหกตันเจ็ดพอ ใหญ่เกิน ใหญ่หลายนักครับโซเบิร์ต ช่วงล่างน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราอัดจระบีแล้วก็ลงเลยครับ เดี๋ยวดูน้ำมันก่อน เมื่อวานเติมน้ำมัน เหลือไหมวันนี้น้ำมัน รถน้ำมันยังไม่มาส่งอพอได้อยู่นะครับเนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณห้า สี่ห้าไร่อยู่ ก่อนที่จะหลุดลงมาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเอาจนหมดเลยก็ได้หลายไร่อยู่ ตัวนี้ประหยัดอยู่นะครับผมยอมรับว่า ประหยัด ก็ แรงก็ถือว่าใช้ได้นะครับเครื่อง หก บี จี เงียบด้วย คือ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ถ้าตู้คุณไม่ผ่านนะครับคุณจะใช้เครื่องสามร้อยแรงม้าก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าตู้คุณผ่านระบบคุณดีนะครับ ร้อยเจ็ดห้า ร้อยเก้าห้าอัดเทอร์โบเข้าไปก็ก็วิ่งได้ครับไม่มีปัญหาตัวนี้ก็วิ่งได้ครับ ผมก็ใช้มันมาเป็นสิบปีแล้วเนาะ แต่เราก็ ทำตู้ทำปากดีๆ ให้ช่างเก่งๆเข้ามาทำปั๊มให้นะครับ แต่งปั๊มแต่งกาวนาเข้าไปก็ใช้ได้ครับ ลมเย็นสบายครับ นอนทุ่งนานี่ นอนหลับดี ดูอุปกรณ์ครับรถช่วงเกี่ยวข้าวรถจะสกปรกหน่อยสายไฟก็จะ เต็ม เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนผม มีเวลาว่างนะจะไปถ่ายคันเล็กให้ดูนะครับ คันเล็กก็เกี่ยวเงียบเกี่ยวดีเสียอย่างเดียวคือเดินช้านะครับถ้าไม่เดินช้านี่โห ขนาดเดินช้าๆวันหนึ่งเขาได้ยี่สิบกว่าไร่อะนะครับ ไอ้คันเล็กอะ เพราะว่าคันเล็กมันเกี่ยวไม่สะดุดเลยนะแต่ว่ามันเดินช้าเฉยๆนะ อ่ะเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับ ถ้าเกิดว่า ไม่ติดปัญหาอะไรเดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะให้แม่บ้านผมถ่ายข้างล่างเนาะ ถ่ายให้ดูนะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีสวัสดีครับ